โอเค
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะนี้คุณต้องเลือกกันนะครับ คุณผู้ชมทั้งสอง คุณจะเป็นผู้ชมในห้องส่งหรือคุณจะไม่อยู่นะครับ
อยู่ขอเสียงหน่อย
เรามีผู้ชมในห้องส่งด้วยนะครับวันนี้ทุกคน EP นี้นะครับขอเริ่มต้นโดยการที่จะบอกว่าคุณเบลอีอีผมกดหัวใจให้คุณแล้วนะครับแล้วก็คุณช่วยมารับของรางวัลด้วย แต่ว่าถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปสักวันสองวันน่ะแล้วคุณไม่มารับนะ ผมจะเอาหัวใจออก ผมจะให้คนอื่นแทน
โอ้
ถือว่าเราให้ใจไปแล้วนะไม่มารับอ่ะ
เราก็เอาคืน
เราเอาคืน
โอ้โห
เราให้คนต่อไป คลิปนี้จะมาปริ้นของแจกคนดูเหมือนเดิม เพราะว่าคลิปที่แล้วคนดูเยอะ
คนคอมเมนต์ถล่มทลาย
ใช่ EP เนี้ยก็เลยมาทำเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนสีนะครับ
แต่เปลี่ยนสี
EP นี้ผมจะมาแจกของสีแดงจากเครื่องพิมพ์สามมิติทั้งหมดที่ผมปริ้นมาใน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมา
spoil ได้ไหมว่ามีกี่ชิ้น
อยาก spoil แต่ไม่ได้นับ
โอ้โห
ตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเอาเริ่มจากชิ้นแรกก่อนแล้วกัน ชิ้นนี้
ทาดา
นี่อันนี้เป็นค้อนพิมพ์สามมิติ ชื่อว่า THWACK
ฮะ
แปลว่าแบบทุบ
โอ้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะชิ้นนี้เป็นชิ้นที่พลิกวงการ maker ผมไปเลยนะ ผมเคยบอกดอทไว้ว่าการที่เราจะเรียกตัวเองได้ว่าเป็น advanced maker เราต้องสามารถสร้างเครื่องมือด้วยตัวเองได้อันนี้เป็นค้อนที่ใช้ได้จริงๆนะ เพราะว่ามันเป็น infill 100%
โอ
อื้ ม
ลองถือไหม
โหหนัก
ก็คือมันเป็นข้างในอ่ะไม่มีอากาศเลย เป็นพลาสติกเต็มๆ 100%
นี่คือ ก้อนพลาสติกเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นค้อนที่ผมสร้างอันแรกในชีวิตเลย เป็นค้อนพิมพ์สามมิติ
อืม
คุณก็เคยทำค้อนตอนเรียนสถาปัตย์ใช่ปะ
ไม่ใช่เรียน engineer
แล้วคุณเคยทำค้อนใช่ปะ
เคย
สำเร็จไหม
สำเร็จนะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมมันทำยังไง
ก็ถ้าไม่สำเร็จจะได้ศูนย์ไง ก็ต้องสำเร็จมันเป็นโปรเจกต์ส่งอาจารย์
คุณทำอะไรบ้างอ่ะในค้อนอันหนึ่งอ่ะ
ก็ไปเอาเหล็กตันมาท่อนหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรแท่งเหล็กที่มันไม่มีไม่กลวงข้างในอ่ะตอนแรกมันเป็นเหมือนแท่งเหล็กยาวๆใช่ไหมตัดมาให้ได้ระดับค้อนแล้วก็วัดวัดแล้วก็ตะไบออกตะไบออกไปเรื่อยๆจนเป็นค้อน
แล้วด้ามอ่ะ
อ๋อ
ด้ามก็เอาไม้มาเสียบเอาแล้วก็ทำเป็นลิ่มตอกมันมีไม้สำหรับเอาไว้ใส่ค้อนแบบนี้โดยเฉพาะเลย
อืม
อืม
ส่วนไหนยากที่สุดครับ
ตะไบนี่แหละครับตะไบให้มันสวย
อ๋อ ก็ เหมือนกัน แต่นี่เป็นพลาสติก
อืม
ชิ้นที่สองนะฮะ ชิ้นที่สองอ๋อ แบมือแบมือแบมือ
ชัดเปล่าวันนี้
วันนี้ร้อน
อ๋อในร้อนเหรอ
กลัวลวกป่ะกลัวลวก
ไม่กลัวได้นิดหน่อย
กลัว ได้นิดหน่อยนะ
เออ
ได้นิดหน่อยหน่อย จะตื่นเต้นทำไมล่ะ แช่
เฮ้
เอ้
เอ้
ย
ย
Charmander
อ๋อ
มันคือเพื่อนปิกาจู มันเป็นตัวที่ซาโตชิต้องเลือกตอนที่ไปหาเจอด็อกเตอร์ คุณต้องเลือก3ตัว คุณจะเป็นตัวนี้ หรือตัวกบ หรือว่า ตัวอะไรตัวนึงวะ
ขบสีเขียวอะเหรอ
บับเบิลซอร์ Charmander บับเบิลซอร์หรือว่าอะไรวะอีกตัวหนึ่ง
ตอนเด็กตื่นตอนเด็กตื่นสายไง
อ่ะปิกาจูมั้ง เอาประมาณว่ามันก็คือเพื่อนปิกาจูนั่นแหละ
ต่อไป
อันนี้ไอเดียคุณเป็นคนบอกผมนะ
Red Nose
เฮ้ย
อันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เรนเดียร์เรนเดียร์ก็คงได้อะแต่นี่คือตัวตลก
อ่า
ตัวตลกก็มันมีรูให้ใส่เชือกด้วย ให้ใส่เป็นเชือก elastic เพื่อที่ว่าดึงมาข้างหลังแล้วมันจะติดจมูกตลอดเวลา
อ๋อ
จมูกตัวตลกอ่ะ คุณบอกให้ผมปริ้นทำไมนะ
แค่ไอเดียสีแดงไง นี่ไงสีแดง
อะไรสีแดงโยนโยนเข้าไปก่อน
ต่อไป
ที่ผมปริ้นมาทั้งหมดอะผมก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมมาเบื่อโควิดมากเลยเว้ยเมื่อไหร่มันจะจบใช่ไหม แล้วผมก็เลยสงสัยว่าแล้วเราปริ้นโควิดได้ป่าวะ
โอ้เอ้ยเจ๋งว่ะสวยว่ะ
โอ้โห
อันนี้คือโควิด bobblehead ครับทุกคน คือคุณเคยขึ้นไปลงบนรถแท็กซี่ หรือว่ารถคุณป้าคุณยายที่มีแบบตัวตุ๊กตุนที่มันสั่นหัวอย่างงี้ป่ะ
อ๋อตุ๊กตาหน้ารถตุ๊กตา
เออ อันนี้แม่งเป็นเวอร์ชันโควิดเว้ยเขาจะให้ใส่สปริงรู้สึกว่าจะเป็นสปริงจากปากกามั้ง
อ๋อ
ใส่สปริงปุ๊บ แล้วคุณก็ใส่สปริงอันเนี้ย แล้วมันก็จะ
อ๋อ
FC Covid
กูอยู่กับมึงมา2 ปีแล้วไอ้สัสชิ้นต่อไป เฮ้ย อันนี้เป็นคอลเลกชันอันเดียวกับรอบที่แล้ว พร้อมนะครับ
อย่าบอกนะ
ชิง
เอ้ยว่าแล้วเชียว
เฮ้ ย
อันนี้เป็นคอลเลกชัน Surprise Egg เหมือนเดิม รอบที่แล้วเนี่ยมันเป็นรถตัก แต่ผมก็รู้สึกว่าผมไม่อยากปริ้นรถดับเพลิงมากเลยมันจะมีป่าวะ แล้วผมก็
แล้วรอบนี้หมุนได้ไหมครับ
มันขยับอย่างนี้ได้
ขึ้นลง
หมุนได้ไหม ไม่กล้าหมุนว่ะ มันแข็งเลยอะ แต่มันก็ควรจะทำได้ป่าวะ ลองนะ
โอ
โอ้
เดี๋ยวปีหน้าใหม่ให้ โอเคฮะ ต่อไป พวกคุณเริ่มไม่ตื่นเต้นกับ Print in Place กันแล้วอะใช่ไหมคุณเห็นคนความเท่ไปหลายรอบแล้ว ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ผมแบบ ผมไม่รู้ผมจะพิมพ์ทำไมอะนะ ผมไม่ได้เป็นศาสนาคริสต์ด้วยซ้ำอะแต่ว่าคนปริ้นเยอะ มันดังในเว็บมันดัง คุณชอบวันคริสต์มาสไหม
คริสต์มาสเหรอ
ชอบวันคริสต์มาส
ก็เย็นดีก็เย็นดี
รอเลยไหม รอให้ถึงวันคริสต์มาสเลยใช่ป่ะ แล้วมันจะดีแค่ไหน ถ้าคุณสามารถนับวันถอยหลังได้ว่าอีกกี่วันจะวันคริสต์มาส
โอ้ยน่ารัก
นี่คือเฉพาะของเดือนธันวา
<laughs> ผมก็ไม่รู้อีก 84 วันก็ไม่รู้ 99 วันมั้งคุณคงได้แค่ 3 เดือนกว่า
เออแต่ที่3 เดือนกว่า
เต็มที่ 3 เดือนกว่า ต่อไปครับต่อไป อันนี้คุณอาจจะชอบ คุณเป็นแฟนหนัง ชิง
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
คืออะไรที่รองแก้ว
โอ้
ที่รองแก้วสไปเดอร์แมน
อ่าอันนี้เป็นสไปเดอร์แมนเวอร์ชันโทบี้แม็กไกวร์ด้วยนะครับ
มันต่างกันยังไงครับ
มันต่างที่ลายแมงมุมมันจะมี3แบบ
อ๋อ
อ่า
FC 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 อยากให้ดูใกล้ๆประมาณนี้ ที่รองแก้วอ่ะเป็นอะไรที่แบบคนแม่งนิยมพิมพ์กันมากเลยในวงการพิมพ์สามมิติอ่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งแรกๆที่มันพิมพ์ได้
อืม
เพราะว่า surface area ข้างล่างแม่งเยอะ มึงพิมพ์ยังไงมันก็ติด
อ่า
แต่พอเวลาคุณพิมพ์ชิ้นเล็กมัน fail หมดไง
อ๋อใช่อืม
อะไรพวกนี้มันเลยดัง
แล้วมันก็ดูแบบครีเอทีฟได้หลายอย่าง
อะไรอะไรมาใส่ก็ได้อะ
อืม
ได้ BossKerati ก็ได้เนี่ย ต่อไปฮะ ต่อไปต้องบอกก่อนว่า ชิ้นนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้คลิปนี้ออกช้าเลย เมื่อคลิปนี้ออก3วันที่แล้ว
อ๋อ
ชิ้นนี้เลย ชิง
What the fuck
โอเคต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามันมีของเล่นตอนเด็กๆอันหนึ่งพวกคุณเคยเล่นไหมที่มันแบบเป็น ข้างในเป็นทรายแล้วเขย่าอ่ะแล้วพอคุณหมุนน่ะมันก็เหมือนคุณจะวาดรูปอะไรบนนั้นได้อ่ะเคยเล่นไหมหมุนข้างๆแล้วมันก็เป็น วาดรูปวาดรูปอ่ะ
อ๋อ
แล้วพอเวลาคุณวาดเสร็จคุณก็เขย่า
แล้วทรายก็จะหายก็จะ reset อ่าเคย
แล้วคุณก็วาดใหม่ได้เคยเล่นปะ ไอสิ่งประดิษฐ์เนี้ยเขา inspire มาจากสิ่งประดิษฐ์นั้นเว้ย
อ๋อ
แต่ว่าเขาสงสัยว่าแล้วเราสามารถเอามาทำโดยใช้ marker ได้ไหมวะ
ครับวันนี้
เฮ้ย
ได้ไหม
อ่ะ
อ่ะ ฟึ่ม อุ๊ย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 
อ๋อแกน
อ๋อ
x แกน y แกน x แกน y แล้วทำไมไม่ใช่มือเขียนเองไปเลย
มือไม่ว่าง
มือไม่ว่าง
มือไม่ว่างมือ
บิดอยู่
เอ้า เป็นการเขียนแบบแกน x แกน y
เชี่ยที่ไม่พอว่ะ เอาแบบลายเซ็นลายเซ็น เป็นไงผลงานผม
อันนี้คือมันเกี่ยวกับสีแดงยังไงนะครับ
ต้นแบบมันเป็นสีแดง คนแรกที่มันทำสีแดง
อ๋อก็เหมือนสีเหลืองอะไรก็มีโต๊ะนั่นไง
รถเทนสกิตตี้ไง
เทสกิตี้
อันนี้
อ๋อ
ข้ออ้างเดียวกัน
<laughs>
ต่อไปฮะต่อไป คุณรู้จัก SD card แล้วแต่คุณรู้จัก SD card หรือยัง
อ๋อมันมีล็อกให้เข้าพอดี
แล้วก็
อ๋ออ้าวล้อหลุด
เราจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร เราจะเอา
<laughs>
SD card มาเพลิดเพลิน
น่ารักน่ารักเก๋ๆเป็นกิมมิค
น่ารักไงน่ารัก
อ๋อ
ไอ้ cart รูปแบบเนี้ยมันเป็นรถของเล่นที่เด็กอเมริกันเกือบทุกบ้านเลยนะเขาจะซื้อมาเล่นผมก็ไม่รู้ทำไมหรือผมดูหนังเยอะก็ไม่รู้เขาจะชอบแบบใส่ของเล่นเขาไว้ในนั้นน่ะแล้วเขาก็เขียนไปไหนมาไหน
อ่าอ่า อ่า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 
แล้วมันคือแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดคนที่เขาเล่นอันนี้ในสมัยเด็กเขาจะรู้สึกแบบโอ้ nostalgia เป็นคำศัพท์ครับ nostalgia แปลว่า
นอสตาเจีย
รู้สึกรำลึกความหลังในวัยเยาว์
อืม
หรือไม่ต้องเยาว์ก็ได้แค่มันอยู่ข้างหลังก็เริ่มนึกได้หมดอะโอเคต่อ
อ่ะต่อไป
อันเนี้ยจริงๆอะมันไม่เกี่ยวกับสีแดงเลยเว้ยผมแค่อยากจะปริ้นอะไรที่มันมากกว่าของที่มันวางโชว์เฉยๆก็เลยว่ามันตัวนี้
อ๋อ
นกหวีด
นกหวีด V29 แล้วนะครับคือคนดีไซน์คนนี้แม่งออกแบบมา29ชิ้นแล้วเว้ย
โอ้โห
เขาบอกว่าเวอร์ชันนี้ดังสุดแล้ว
อ๋ออันนี้ที่คุณไอเดียโอแอคเขา
เขามาให้ผมปริ้นไปเพราะเขาเห็นว่าผมปริ้นได้แล้วนี่ขออันหนึ่งด้วยได้ไหม
อ๋อ
ผมก็เลยได้จัดให้แต่ผมเปลี่ยนจาก V29 เป็นโลโก้ OX
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็ได้แบบพิเศษไปนี่คือนกหวีดเอาไว้เป่าขอความช่วยเหลือ
มันมีวงกลมอยู่ข้างในที่
อ๋อไม่มีนี่ไม่มี
มันเป็นโล่งๆ
ไม่มีเหรอ
โล่งๆไม่มีเลยอันนี้เปรียบเทียบเหมือนขลุ่ยอ่ะ
อ๋อ
อ่า
อ่ะลองเป่าดูหน่อย
ถึงว่า
วิง <laughs> อันนี้ จริงๆผมก็ไม่อยากจะปริ้นหรอกเพราะว่าสีมันไม่ใช่แต่ว่าผมก็ปริ้นมาอยู่ดีนะครับ Apple 1ลูกครับ ตอนนี้มันพิมพ์ออกมาผมก็นั่งมองมาว่ากูจะปริ้น Apple มาทำไมวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอา
แล้วคนออกแบบเขาออกแบบมาไว้ทำไมอ่ะ
นึกว่าจะบอก
<laughs> ในเว็บมันจะมีเขียนว่า make ก็คือคนที่ปริ้นแล้วอ่ะ
อืม
มันจะเอารูปมาโชว์กันว่ามันปริ้นไปแล้วมันไปวางที่ไหนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แม่งแบบอยู่ในจานอย่างเงี้ยปริ้นลูกใหญ่ๆแล้วก็วาง
อ่า เป็นผลไม้ปลอมอะไรเงี้ย อันนี้เป็นไซส์มาตรฐานที่เขา
ใช่ไฟล์ที่เขาแจกมาไซน์นี่แหละหรือผมปริ้นผิดวะ มันเล็กไปนะ ต่อผมก็คิดถึงสีแดงต่อแต่เหมือนเดิมฮะ
อ่า
มันไม่มีสีเขียวเว้ย
โอ้
ผมเลยปริ้นมาแต่ตัวดอกแต่จริงๆถ้าเกิดมีสีเขียวมันจะมีก้านอะไรของมันด้วย ก็ผมก็เลยลองปริ้นมาทั้ง2อันนะครับ
โอ้โหละเอียดมาก
ก็จะมีทั้งดอกไม้เกือบตูมและดอกไม้ที่เพิ่งตูมนะครับ
อืม
นี่ไงมีรู
ใช่มีรูเอาไว้เสียบก้านดอกกุหลาบเอาไว้ให้กันวันวาเลนไทน์มั้งใครที่ได้ไปอ่ะเอาไปให้วาเลนไทน์แล้วกัน
อ๋อใกล้ช่วงวาเลนไทน์แล้ว
ใกล้ช่วงวาเลนไทน์แล้วนะฮะก็เป็นธีมวาเลนไทน์แล้วกันอันนี้ต่อไปพูดถึงสไปเดอร์แมนแล้วอะผมก็นั่งคิดต่อเว้ยว่าเฮ้ยแล้วมันไปอะไรได้อีกวะ
อ่า
มันต้องมีโลโก้อะไรอย่างที่เป็นสีแดงสิวะ
ซูเปอร์แม
ซุปเปอร์แม
น
นเอาว่ะ
อันนี้เป็น Superman Keychain ครับทุกคนจริงๆตอนแรกจะปริ้น Superwoman มาด้วย
วันเดอร์วูแมน วันเดอร์ซูเปอร์แมน
Wonder Woman Superwoman
เอาบอกว่าเดี๋ยวว่ามันมีตัวที่เป็นแฟนมัน
<laughs> ต่อไปก็เริ่มเข้าสู่ช่วงที่แบบปริ้นของน่ารักกันนะแต่ไม่รู้ปริ้นทำไมกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเงี้ย
ไก่
หัวใจ8บิต8 bit heart and key pendant set นะครับ ก็คือว่าใครที่ชอบแนวแบบกระปุกกระปิ๊กไปแปะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่คุณชอบ
สวยสวย
เออ
เห็นแล้วนึกถึงไหมครับ
เวลาแบบให้กระดูกหมาแล้วหมา
มันหายใจขึ้น
เออมันจะขึ้น
เราไปทำอะไรดีวะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ต่อไปฮะต่อไปพูดถึงสีแดงเนี่ยนะสิ่งแรกๆที่ผมนึกถึงก็คือสภากาชาดเว้ยคุณก็บอกให้ผมปริ้นรูปบวกแล้วผมก็แบบกูจะปริ้นรูปบวกมาทำบ้าอะไรวะ มันต้องไปหาที่มันมากกว่านั้นเว้ย
อ่า
ผมก็เลยไปครีเอทีฟต่อมาเจอรูปบวกนี้ นี่ครับ
ใส่ยา
ใช่อันนี้เป็น emergency pill ครับ
โอ้
รู้สึกว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น snap fit ด้วยก็คือว่าพอใส่เสียงมันจะดังแกรบด้วย
อืม
มันเลยอาจ
โอ้เวอร์มาก
จะยากไง
เวอร์มาก ใส่ค้อนตอกลงไป ปึ้ง
โอ้โห
ไม่ออกอีกเลย
ฟิตจริง
ไม่อ่อยเลย
มียาสำคัญอยู่ในนี้
อ๋อ สมมติอยากจะกิน
มันควรจะอยู่ในที่ที่หยิบง่ายๆป่าวะ อันนี้เหมือนกลัวคนขโมย
ชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเท่มากถ้ามันสำเร็จนะมันเท่มากๆผม แกะเลยแล้วกัน
มันต้องหมุน
อะไรวะเนี่ย
เป็นเหมือน
เป็นเฟือง
เป็นเฟืองเป็นเฟือง
โอ้โหโอ้โห
ผมขออนุญาตเปิด YouTube ไปด้วยนะครับในการประกอบ
อ่า
เพราะว่าผมจำไม่ได้
คือไอ้กองใส่ยาน่าจะแก๊ปแบบนี้
ถาวร
เออควรจะแก๊ปแบบนี้
นะครับชิ้นแรกปักลงไปแล้ว
ปักลงไปแล้วครับผมทำถูกไหมวะ
โอ้
อ๋อออกได้ออกได้ออกได้
ขอลองได้ไหม
ได้ อ่ะอยากดู instruction ไหม
ไม่ผมไม่ต้องใช้คู่มือหรอก
จริงเหรอ
ใช่
เอ้ย
นี่มันพรสวรรค์ของผมนะเว้ย
เออเอาแล้วเอาแล้วพรสวรรค์ของคุณมาแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนจะได้เหมือนจะได้
เฮ้ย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 
ปะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วหักไม่หัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถูกปะวะ
คือดูรู้ออกแล้วเป็นอะไรอ่ะไม่เซอร์ไพรส์แล้ว <laughs> มานั่งประกอบ
รู้ละ
เฮ้ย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 
ใช่อันนี้มันดูไม่เข้าที่นะเนี่ยมันดูกันขันเกินนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
คือมันเฟืองมันจะโดนกันทุกอันเลยเหรอ
ไม่ทุกอันแต่ว่า ในจังหวะที่คุณหมุนไปในทิศทางที่ถูกต้องอ่ะมันจะมองเป๊ะเลยแบบเป็นรูปหัวใจเป๊ะเลยไม่ขาดไม่เกินเลยคอนเซปต์ของอันนี้คือการที่แบบเขาสามารถออกแบบเกียร์ที่มันหมุนสบกันได้ทุกตัวแต่ว่าเกียร์มันเอียงเป็นรูปหัวใจไง
จริงๆมันมีรูปอื่นอีกเยอะเลยใช่ไหม
มีรูปอีกเยอะเลย
แล้วมันก็คำนวณได้ว่าแบบเกียร์มันต้องหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ไหม
ส่งข้อสอบยังครับ
เขาตรงคำตอบมาครับ
<laughs> ผมว่าคำตอบคุณผิดว่ะ ผมว่าคำตอบคุณผิดแน่นอนอ่ะ
หมุนไม่ได้
คำตอบคุณผิดว่ะหัวใจดวงหนึ่งมันก็ไม่ง่ายนะเว้ย
ถอดใจเลย
เอ้ย
อ่ะถูกต้อง
อ่ะมาลองดูนะ อีกรอบหนึ่ง อู้
อ่า
คนละเรื่อง
อ่าลื่นไหมลื่นไหม
อันนี้ถูกต้องแน่นอนนี่โอ้ใช่เลยเนี่ยนี่นะผมจะหมุนหนึ่งรอบพอดีแล้วมันจะกลับมาเป็นหัวใจนะ
อืม หนึ่งรอบ
360พอดีเอ้ยไม่แจกแล้วเก็บไว้เอง ก็กติกาเหมือนเดิม
อ่า
โอเคก็จบไปแล้วกับการปริ้นสีแดง ในวันนี้
อ่า
เดี๋ยวไปกดหัวใจให้คนมาคอมเมนต์
เดี๋ยว กดหัวใจให้คนในคอมเมนต์แล้วคุณจะได้รับไม่ใช่แค่หัวใจนี้แต่ทุกอย่างในวันนี้ไปเลยนะครับ
อ่า
โอเคครับแล้วเจอกัน
อืม
มีอีกชิ้นหนึ่งลืม ชิ้นนี้ครับมันเป็นดอกไม้วันวาเลนไทน์
อืม
ที่
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบทดแทนความรัก ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อ
นี่นะครับก็เอาไป
โอ้โห นี่คือการพิมพ์ครั้งเดียวแล้วมันได้อย่างเงี้ย
Print in place พิมพ์ครั้งเดียว
มันจะติดอยู่อย่างนี้ตลอดไป
ใช่
โอ้โห เท่มากอะ เวอร์มาก
Heart in the บัว
Heart in the บัวก็ได้ฮะตั้งชื่อว่า Heart in the บัวครับผม